สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการตั้งค่า พี ซี ยู ห้า เค วี เอ ระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ซึ่งใช้ไฟแบบไฮบริดนะครับ ซึ่งการตั้งค่านะครับ จะต้องกด สาม ปุ่มพร้อมกันคือปุ่มเซตขึ้นแล้วก็ลงนะครับ ซึ่งเรากดเป็นลักษณะนี้นะครับ กด สาม ปุ่มพร้อมกันครับ จะขึ้นเป็น อาร์ ที ซี Setting นะครับ พอขึ้น อาร์ ที ซี Setting ปุ๊บ กด Set นะครับ ก็จะขึ้นเป็น hour นะครับ ก็คือชั่วโมงนั่นเองนะครับ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมตั้งเวลาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดูเนี่ยก็คือตอนนี้เวลาอยู่ที่ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ เจ็ดนาที ซึ่งคุณสามารถที่จะเลื่อนขึ้นลงได้นะครับ อันนี้ก็คือ สิบแปดนาฬิกา อันนี้ก็คือเท่าไหร่ครับ เลื่อนลงเนี่ยก็คือเป็น สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ตอนนี้เป็น ห้าโมงเย็นนะครับ หรือ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วเรากดเซตเพื่อที่จะตั้ง minute นะครับ หรือนาที เราก็ดูครับว่านาทีตอนนี้อยู่ที่กี่นาที เวลาเราอยู่ที่ แปด นาทีนะครับ เราก็ตั้ง แปด นาทีแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ตั้งวินาทีนะครับ วินาทีเป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมก็สมมุติแล้วกันนะครับ ว่าเป็นเอ่อสามสิบนาสามสิบวินาทีแล้วกันนะครับ อ่า เราก็ตั้งไปที่ โอเค สมมุติว่าเป็น สามสิบ วินาที ต่อไปครับ เราเซตวันนะครับ วันเอ่อตอนนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ผมเซตเป็น ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ แต่ว่าโอเค เราสามารถที่จะเซตเป็นวันที่ ยี่สิบหก ก็ได้ วันที่ ยี่สิบแปด ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่ เพราะฉะนั้นเราเซตเป็นวันที่เท่าไหร่ครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ให้ถูกต้องนะครับ อันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ต่อมาครับ เราเซตเดือนนะครับ month เดือนนี้เดือนอะไรนะครับ ตอนนี้เดือนเอ่อสิงหาคมนะครับ ถ้าเกิดเราดูปฏิทินนะครับ ก็คือตอนนี้เดือนสิงหาคมนะครับ เราเซตเป็นเดือน แปด ถูกแล้ว แต่ถ้าโอเคเราอยากดูถ้าเกิดเซตเป็นเดือนกันยายนล่ะก็คือ เก้า นะครับ แต่ในที่นี้ก็คือผมเซตเป็น แปด นะครับ year นะครับ ปีนี้ปีอะไรนะครับ ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเซตเป็น สองพันยี่สิบสอง ถูกแล้วนะครับ บางถ้าเกิดเราเซตเป็น สองพันยี่สิบสาม หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเราสามารถกดลูกศรขึ้นลงได้นะครับ ในลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคเราเซตเป็น สองพันยี่สิบสอง นะครับ เซตเสร็จแล้วก็กดเซตนะครับ ก็จะขึ้น พี ซี ยู อ่า สี่สิบแปด โวลต์ ห้า กิโลวัตต์นะครับ หรือว่า ห้า เค วี เอ นะครับ ห้า ห้า ห้าพัน โวลต์แอมป์นะครับ แล้วก็กดเซตไปนะครับ ดูถูกต้อง เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในหน้าจอปกตินะครับ ซึ่งก็จะโชว์ว่ามีไฟบ้านนะครับ มีไฟบ้านต่อเข้ามานะครับ มีแผงโซล่าเมื่อกี้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า โวลต์นะครับเข้ามาแล้วตอนนี้ตอนเย็นกระแสอยู่ที่ หนึ่งจุดหก แอมป์เอ่อเนี่ยนะครับผลิตกำลังการผลิตตอนนี้ก็คือเอ่อสองร้อยสามสิบนะครับประมาณสองร้อยสามสิบวัตต์นะครับคิดเป็นกิโลวัตต์อาวก็คือ ศูนย์จุดสี่ศูนย์สี่ นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดเก้า องศา นะครับ เวลาตอนนี้ตรงแล้วนะครับก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกาแปดนาทีห้าสิบสามวินาทีวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนแปดปีสองพันยี่สิบสองนะครับหรือยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ห้าสิบสามโวลต์นะครับแบตเตอรี่ดีเลยทีเดียวนะครับใกล้เต็มแล้วนะครับพร้อมที่จะใช้ตอนกลางคืน มีกระแสที่ใช้ออกไปเท่าไหร่นะครับไม่มีเพราะว่าตอนนี้เราใช้แบตล้วนๆการตั้งค่าของเราตอนนี้เราเซตไฟจากโซล่าเป็นหลักนะครับเอาเอาโซล่าใช้เลยอินเวอร์เตอร์ตอนนี้ผลิตไฟอยู่ที่สอง สองร้อยสามสิบโวลต์นะครับเอ่อกระแสนะครับอยู่ที่ศูนย์แอมป์นะครับยังไม่มีการใช้งานนะครับศูนย์ เค วี เอ นะครับก็คือยังไม่ได้ผลิตนะครับอันนี้ตอนนี้เรายังไม่ได้ผลิตอะไรคือโหลดเราน้อยมากนะครับโหลดโหลดเราน้อยมาก เอ่ออินเวอร์เตอร์นะครับตอนนี้ผลิตไฟอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า เฮิรตซ์นะครับ ส่วนอินเวอร์เตอร์อุณหภูมินะครับอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้า องศานะครับอันนี้ก็คือเอ่อกำลังชาร์จไปด้วยนะครับกำลังชาร์จไปด้วย grid นะครับไฟเข้าเท่าไหร่นะครับก็ก็ไม่มีไฟเข้าเพราะว่าตอนนี้ใช้ไฟจากโซล่าล้วนๆเลยนะครับ อ่าอันนี้เราใช้กำลังไฟฟ้าไปเมื่อไหร่นะครับอันนี้คือตอนตอนที่เราเริ่ม test เครื่องนะครับเรามีการ test นิดหน่อยกลับมาที่โซล่าอีกแล้วนะครับก็คือไฟเข้าเอ่อหนึ่งร้อยหกสิบโวลต์นะครับตอนนี้กระแสโซล่าชาร์จอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ กำลังการผลิตนะครับอยู่ที่สองร้อยห้าสิบหกวัตต์หรือ ศูนย์จุดสองห้าหก กิโลวัตต์นะครับใช้ ผลิตไฟฟ้าไปแล้วนะครับโซล่าเนี่ยผลิตไปแล้วสอง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับกิโลวัตต์อาวนะครับอุณหภูมิ อยู่ที่ สี่สิบสองจุดสี่เก้า องศานะครับอันนี้คือกดไฟให้เรืองขึ้นมาแบตเตอรี่ห้าสิบสามโวลต์นะครับตอนนี้ผลิตไปใช้ไปเลยนะครับไม่มีการใช้ไฟบ้านเลย ประหยัดมากนะครับในในโหมดนี้แบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่โอเคประมาณห้าสิบสามโวลต์นะครับ ห้าสิบสองจุดแปด นะครับ เขาก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดคุณกดเนี่ยก็จะโชว์ค่านะครับ เหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้เลยนะครับอินเวอร์เตอร์ voltage อยู่ที่เท่าไหร่นะครับอยู่ที่สองร้อยยี่สิบแปดกระแสเท่าไหร่กระแสน้อยมากครับคืออันนี้เราเราเรา test โดยการเปิดไฟนิดหน่อยเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตมาเท่าไหร่ก็ใช้หมดอินเวอร์เตอร์ตอนนี้ผลิตไฟออกมาที่ห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับดีมากเลยเป็น pure sine นะครับเป๊ะๆเลยทีเดียวนะครับ อินเวอร์เตอร์อุณหภูมินะครับตอนนี้เราชาร์จโซล่าไปด้วยนะครับมี grid เข้ามาไหมไฟบ้านไม่มีเลยศูนย์โวลต์นะครับไฟไฟบ้านไม่เข้ากระแสเอ่อคลื่นไฟฟ้านะครับความถี่ ไฟเข้าก็ไม่มีนะครับ อันนี้เราใช้ไฟไปนะครับ ตอนที่เราทดสอบนะครับ ตอนที่ยังไม่ได้ต่อโซล่าเนี่ย ก็อยู่ที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบหก กิโลวัตต์อาว นะครับ หรือว่า สองร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะครับ วี เอ อาร์ นั่นเองนะครับ อันนี้คือ พี วี ก็วนวนในลักษณะนี้เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณทุกคนก็สามารถที่จะตั้งค่าวันนะครับ แล้วก็ดูค่าต่างๆของ พี ซี ยู ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราปิดนะครับ เราปิดเปิดก็กดที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มสถานะทั้งหมดเนี่ยก็คือปุ่มแรกนะครับ ทางด้านบนเนี่ยก็จะโชว์ว่า พี ซี ยู Card Control เนี่ยทำงานอยู่ นะครับ พี ซี ยู Card Control ทำงานอยู่ โซล่ามีการชาร์จตลอดเวลาเลยนะครับ สีส้มกระพริบกระพริบนะครับ หมายความว่ากำลังชาร์จแบตอยู่ ชาร์จ ชาร์จพลังงานนะครับ หรือว่าใช้ไฟเนี่ยด้วยโซล่าเลยนะครับ อินเวอร์เตอร์ทำงานอยู่นะครับ มีไฟติดขึ้นมานะครับ มี มีไฟบ้านต่อเข้ามานะครับ แบตเตอรี่โอเค ไม่มี alarm นะครับ ไม่มีสิ่งผิดปกติ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสถานะโดยทั่วไปของอินเวอร์เตอร์นะครับ รุ่น ห้า เค วี เอ นะครับ เป็น พี ซี ยู ขนาดใหญ่นะครับ ใช้ แอร์ได้นะครับใช้ไฟได้ทั้งทั้งบ้านนะครับ เพราะว่าเป็นอินเวอร์เตอร์ขนาดใหญ่นะครับ เป็น ขนาด ห้าพัน วี เอ หรือ ห้า เค วี เอ นะครับ ใช้ไฟระบบ สี่สิบแปด โวลต์ แบตเตอรี่ สี่ ลูกนะครับ ใช้พลังงานโซล่า สามารถเซต การตั้งค่าการใช้งานแหล่งพลังงานได้จากโซล่าแบตเตอรี่ไฟบ้านหรือไฟไฟบ้านโซล่าแบตเตอรี่หรือโซล่านะครับไฟบ้านแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราในโชว์ อีกทีหนึ่งครับในวิดีโอหน้าว่าการตั้ง priority หรือการตั้งแหล่งในการใช้ไฟเนี่ยเราตั้งยังไงนะครับ การตั้งค่าอื่นๆเป็นยังไง ติดตามชมในวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ